อย่าลืมกดแชร์ให้เราทีละหนึ่งแชร์หนึ่ง
แช่
หนึ่ง
แช่
หนึ่ง
แช่
ที่หนูจะอ่านแชร์ไม่ออกแต่หนูก็ยังดีใจนะคะ
อ่านแชร์ไม่ออกอ่านคอมเมนต์ไม่ออก
ใช่ค่ะเนยค่ะเนยน้ำพริกชอบมากนะคะเพราะหวานค่ะ4ถุง100 บาทค่ะ ป้าจ๋า
อ่า
สรุปจะได้นาฬิกาไอเมอร์ไหมคะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะหนูเก็บเงินต่อก็ได้ค่ะ
เป็นไรน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
เฮ้ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องน้ำพริกค่ะหนูไปขายขนมปังกรอบค่ะหนูเรียนที่ดรุณนิมิตค่ะ ชื่อจริงกับชื่อนามสกุลชื่อเด็กหญิงจินนันท์เจรจาปีดีค่ะ เฮ้ ไหนๆก็มากันแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมกดแชร์ให้เราทีละหนึ่งแชร์หนึ่ง
แช่
หนึ่ง
แช่
หนึ่ง
แช่ ขอขนมปังเล่า
ร้อยจังฮู้ร้อยจังฮู้ร้อยจังฮู
ขนม้ปังมีกี่รสกันเนี่ยฮะ
นี่สองรสค่ะ
วันนี้มาขายทำไมอ่ะ
หนูอยากได้นาฬิกาไอโม่พ่อกับแม่เลยบอกให้มาขายค่ะ แล้วตอนนี้เหลือ8ถุงด้วยกันค่ะ
มีรสชาติอะไรบ้าง
นี่คือรสชาติไข่เค็มค่ะจะกลมกรอบค่ะอันนี้เนยจะหวานค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
เหรอคะขายยังไงบ้างคุณแม่คะ
1ถุง30 บาท2ถุง50 บาทค่ะ4ถุง100 บาทค่ะ
เสียค่าส่งไหมฮะ
ไม่เสียค่ะ
เสียสิ
เสียสิคะเพราะว่าเขาส่งมันตั้ง60 บาทค่ะ เนยค่ะเนยน้ำพริกชอบมากนะคะเพราะหวานค่ะไข่เค็มน้ำพริกชอบนิดนึงค่ะเพราะเค็มค่ะ
เฮ้ สวัสดีค่ะสวัสดีทีสิ เอาวันนี้น้องน้ำพริกเนี่ยอยากจะมาขายขนมปังในหน้าเพจผมนะครับบอกว่าอะไรนะหนูอยากได้นาฬิกาใครที่ได้ดูคลิปที่ไปถ่ายมาวันนั้นหนูไปขายขนมปังที่ไหนคะเล่าให้พี่ๆฟังไหม
กาดประตูเชียงใหม่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกยังขายยังไม่ได้ค่ะเสียใจมากค่ะ
ใช่คะดูไม่ออกเลยค่ะหน้าหนู
ตอน ดูแบบ
ไหนหน้าเป็นยังไงตอนที่คนเวลาเข้าไปคุยแล้วเขาพูดยังไงมั้งเป็นกำลังคนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
สวัสดีค่ะ
ยังไม่เอาหรอกค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องน้ำพริกค่ะหนูมาขายขนมปังกรอบค่ะ คุณแม่หนูทำเองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคะ
แล้วก็หนูก็พูดกับเพื่อนมา
แต่วันนั้นขายได้หมดนะสรุปแล้วเป็นไงแล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ย่อท้อใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกขายไม่ได้เลยเกือบ20 นาทีนะ
ตอนแรกยังไม่ดีใจนะคะตอนที่สองดีใจมากเลยค่ะ
ตอนแรกไม่ดีใจเพราะอะไร
จะขายไม่ได้ค่ะ
<laughs> วันนี้ก็เลยมาไลฟ์ขายขนมปังเหลือกี่ซอง8 ซอง
แต่ซอง
แล้วถ้าใครเข้ามาแล้วมาช่วยแชร์ให้หนูทำไงคะ
ถึงหนูจะอ่านแชร์ไม่ออกแต่หนูก็ยังดีใจนะคะ
อ่านแชร์ไม่ออกอ่านคอมเมนต์ไม่ออก
ใช่ค่ะ
อ่านตัวหนังสือยังไม่ออกใช่ไหมขายอะไรแนะนำไปสิเดี๋ยวป๊าป๊าจะอ่านให้ฟังว่ามีใครทักทายเข้ามา
โอ้ยขนมปัง ขายขนมปังค่ะมีสองรสค่ะแล้วน้ำพริกก็อยากกินค่ะ
ทำไมถึงต้องมาขายขนมปังเหตุมันคืออะไรคะ
คือว่าหนูอยากได้นาฬิกาไอโมนะคะ
อยากได้นาฬิกาก็เลยอยากจะหาเงินซะ
ค่ะ
เพราะป๊าป๊าไม่ซื้อให้ผมไม่ซื้อให้นะครับ ขายยังไงเนี่ยบอกพี่ๆเขาที่ใครจะสั่งยังไงบ้างเร็วๆ
ใครจะสั่งนะคะ มีเยอะเลยค่ะ
มาป๊าป๊าจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังวันนี้มีใครเข้ามาทักน้องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดของเราบ้างพี่จินนี่มา คุณลิ้นจี่เจ๊พลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลิจิตเจ๊พลอย
นี่แล้วพี่วุฒิศักดิ์ฟาร์มสุกรจำได้ไหมที่น้องพริมมี่ครับ
ค่ะ
ส่งมาให้น้องพริมกินหน่อยสิเอาเร็ว
จะเอากี่ถุงดีคะ
พี่เมย์จำพี่เมย์ได้ไหมพี่เมย์กับแม่งา
ได้ค่ะเขาชอบให้หมาฝรั่งหนูค่ะ
เหรอคะหนูไปเจอพี่เมย์กับแม่งาที่ไหนคะ
ค่ะ พี่เมย์กับแม่นาตอนไปทัวร์จตุรถีค่ะ
ไม่ใช่จตุรถีไปอินเดีย
ใช่ค่ะไปอินเดีย
จตุรถีหนูยังไม่เคยไป
ไปทัวร์อัสตวินายักษ์ค่ะ
น้องพรีบอกว่ารับ4ถุง4ถุงนี่กี่บาทคะ
100 บาทค่ะ
100 บาทบวกค่าส่งเป็นเท่าไหร่คะอีก60 100บวก60
100 บวก 60เป็น
เป็นกี่บาทคะ
เอา60ไว้ในใจ
แล้วก็นับอีก100ใช่ไหมคะอ่ะเริ่มนับเลยค่ะเดี๋ยว3
ใช่ค่ะ
ทุ่มฟ้าจะมาใหม่160 บาทอ่ะบอกน้องพริมมี่รับ4ถุงค่ะโอนมาที่บัญชีนี้160 บาทได้เลยค่ะ
160 บาทนะคะถ้า4ถุงเพิ่มค่าส่งไป160 บาทค่ะ
ตอนนี้มีคุณกุ้งพรชื่นบอกว่าน่ารักมากค่ะแม่ค้าตัวน้อย
ขอบคุณค่ะ
ดูแล้วอย่าลืมมาไงคะ
อย่าลืมไลค์เราทีละหนึ่งแชร์
แชร์ หนึ่ง
หนึ่งแชร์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 
หนึ่ง พอแล้วรัวเยอะเหลือเกินแล้วก็ใครที่สนใจนะฮะอธิบายอีกทีซิขนมปังกรอบของหนูมีกี่รสชาติคะ
มีสองรสชาติค่ะมีไข่เค็มค่ะกับเนยค่ะ
แล้ว รสชาติของไข่เค็มเนี่ยอร่อยยังไงบ้างไหนเล่าสิ
อร่อยตรงเค็มค่ะ
อร่อยตรงเค็มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเนยล่ะคะรสชาติอร่อยยังไงคะ
อร่อยตรงหวานค่ะ
ตอบได้ดีมากเลยนะคะกินแล้วเนี่ย สุขภาพดีไหม
ไม่ดีค่ะ
อ้าวแล้วใครจะกล้ากินล่ะหนู ฮะ อันนี้ขายของไม่ได้แล้วนะเนี่ยพูดแบบนี้
สุขภาพดีมากค่ะ
<laughs> เพราะว่าถูกสุขอนามัยใช่ไหมคะใครเป็นคนทำ
ใช่ค่ะ คุณแม่ของหนูเองค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจขนมปังกรอบตอนนี้เนี่ยไป4ห่อแล้วถามน้องพีมี่ซิว่าเอารสอะไร
เอารสอะไรคะน้องพิมมี่
พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์สั่ง3ถุงค่ะถามพี่เมย์เอารสอะไรบ้างเร็ว
พี่เมย์คะเอารสอะไรมั่งคะ3ถุงค่ะ
พี่เมย์บอกว่าเอาเป็น เบนซ์1นะคะเฟอร์รารี่1ค่ะแลมโบกินี่1
เบน อะไรอะคะ
ไม่เข้าใจ เปลี่ยนเป็น4ถุงเลยพี่เมย์บอก
ค่ะ
อ่ะ
เอารสชาติไหนคะป๊า
อ้าว
จะเอารสชาติไหนคะพี่เมย์กับน้องพิมมี่
<laughs> พี่พายจำพี่พายได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
พี่พายเป็นแฟนใครคะ
แฟนของพี่วิกกี้ค่ะ
พี่วิกกี้เป็นคน
อินเดียค่ะ
อินเดียพูดทักทายสวัสดีภาษาอินเดียภาษาฮินดีพูดว่าอะไร
นมัสเต
มองกล้องสิ
นมัสเต
Namaste นะคะน้ำจำได้ไหมน้ำภาษาอินเดียอะไรปลาอะไร ปลาไปนู่นแห่ <laughs> ปลาอะไรจำได้ไหม ปานี
ปานี
ปานีจำได้ไหม
ปานิน
ห้วยผมไม่ปานี คราวนี้ในขณะที่เรารอเนี่ยพูดถึงอีกหนึ่งอย่างเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนคงจะเริ่มทราบข่าวว่าผมกำลังจะเตรียมนะฮะตอนนี้อยู่ในขั้นเตรียมการสร้างอะไรคะอุทยาน
องค์พระพิฆเนศค่ะ
อยู่ที่จังหวัด
ชัยภูมิ
แล้วก็นอกจากที่เราไปทำเรื่องที่ราชการใช่ไหมคะน้องน้ำพริกได้ไปช่วยปลูกต้นไม้ด้วยไปปลูกอะไรมา
ค่ะ ปลูกไผ่ค่ะและ
ปลูกไผ่เหรอคะ
ปลูกไผ่ร้องเพลงเป็นด้วยนะคะเพราะด้วยค่ะ
ไผ่ร้องเพลงได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ร้องไง
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
กรอบ
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนหนหาทางสู้
เต้นด้วยสิ
ยังมีคำปลอบใจยังมีคำปลอบโยน
เดี๋ยวสลับกันนั่นมันไผ่วงศธรไม่ใช่ไปปลูกไผ่พันธุ์อะไรมาฮะ
หอยสองมนค่ะ
ไปปลูกไผ่ซางหม่นนะครับก็คือไปปลูกไว้เป็นแนวรอบล้อมของอุทยานก่อน
พระจ๋าอย่าลืมทำร้านของหนูด้วยนะคะ
ร้านของหนูจะทำอะไรคะ
ร้านของหนูจะทำเป็นร้านขนมปัง
มีคุณทานทิพย์บอกว่ารถเนย 4ถุงค่ะ 160 นะคะ
มาร้องเพลงด้วยกั น
ส่งสลิปได้ที่ inbox ผมเลยนะครับใครที่โอน ค่าขนมปังกรอบมาแล้วยอดขายทะลุเป้าใช่ไหมเกินแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทำขึ้นมาใหม่
ป้าจ๋า
ขา
เราจะได้นาฬิกาไอเมอร์ไหมคะ
ก็ถ้าขายได้ครบตามเป้าหมายก็ถือว่าหนูทำได้นะครับใครที่มาช่วยหนูซื้อขนมปังกรอบในวันนี้หนูต้องขอบคุณพี่ๆเขายังไงบ้าง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แต่มีใครซื้อมั้งคะ
พี่จินนี่บอกว่าเดือนหน้าเจอกันน้องพิมมี่นะคุณพ่อวุฒิศักดิ์บอกว่าไข่เค็ม3เนย3นะฮะพี่เมย์เอาไข่เค็ม4ห่อพี่ทานทิพย์เอารสเนย4ถุง
หมดพอดีเลยใช่ไหมคะ
เกินแล้วค่ะขอบคุณพี่เขาสวยๆสิ
ขอบคุณนะคะ
ไหนกล่าวคำขอบคุณเหมือนเวลาท่องบทขอขมาพระพิฆเนศสิ
โอม
ไม่ใช่สวดอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะที่มาสนับสนุนความตั้งใจ
ช่วยซื้ออะไร
ช่วยซื้อขนมปังของกรอบของพริกวันเกิดแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
หนูอธิบายหน่อยสิว่านอกจากขนมปังกรอบแล้วเนี่ยแม่หนูนาหนูทำอะไร
แม่หนูนาทำเค้กค่ะ
แล้วก็
ขนมลอดูโมทะกะมี7อยู่7สูตรด้วยกันค่ะ
หนูจะจำได้ไหม7สูตรอยากฟัง
สูตรที่1ลาดูอภิมหาเศรษฐีค่ะสูตรที่2สูตรที่2
ถูกต้อง2ลาดูอะไรที่มันโอ้ยมีความสุขลาดูปิอะไร
ลาดูปิติสุขค่ะ2ลาดูมะพร้าวนมสดค่ะ
อ่ะ
4วุนดี้ลาดูค่ะ
สี่ บุนดี้
วุนดี้ลาดู
บุนดี้
วุน
บุนดี้ลาดู
บุนดี้ลาดูค่ะ
5
5มอนติชูลาดูค่ะ 6นมสดค่ะ
6 7ค่ะ
7ลาดูงาดำ
โอ้โหเก่งมากลาดูงาเฉยๆเพราะว่ามีทั้งงาดำและงาขาวใครที่ตอนนี้สนใจสามารถที่จะสั่งได้นะจ๊ะ ปกตินี้ป๊าป๊าไม่เคยมานั่งไลฟ์ขายของวันนี้ มาช่วยลูกหาเงินนะครับ
โอเคค่ะ
อยากได้นาฬิกาเขาอยากได้นาฬิกามากนะเพราะว่าถ้าใครได้ดูคลิปในวันนั้นเนี่ยเราก็จะบอกไปแล้วว่าทำไมถึงต้องมาหาเงินเองนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะพยายามให้เขารู้จักค่าของเงินมากขึ้นว่ากว่าเราจะได้เงินมาก็อยากให้รู้ค่าของเงินให้ลองหาเงินเองแล้วเป็นยังไงบ้างหาเงินยากไหมคะ
ยากค่ะ
แต่ก็ไม่ยากมากถ้าเรารู้จักวิธีการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปแล้วแต่ว่าใกล้ช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีแล้วใช่ไหมน้องน้ำพริกเตรียมสวดบทอะไรไปบ้างแล้วตอนนี้อารตีได้ถึงไหนละ
โอ
ตอนนี้ได้สุกกรตาแล้ว
ดุก ดุกฮาราตาดุกฮาราตาวาจาวิคนาติ
เดี๋ยวไม่ต้อง
ดุรวีดุรวีเวมหุกวาจายามตีสรวันกินจุนดานาจุชีดูลานจี
นะครับ
จันเจเจเจมามหุกวากวาลานจี
มะมุกา
เจเดเจเด
ตอนนี้เนี่ยเขาได้บทสุกกรตาแต่ว่าท่อน2กับท่อน3จะไม่ได้รัตนากจิตาภารา
วาภาราโกริทุมรานันนานาติยูติกุมกุมเกชาราทิเรนาจุทาโชวาโชวารา
จุลสุนติ
กิงูกูนีเกเรจิ
เกือบได้เกือบได้อ่ะท่อนที่3ลัมโบลัมโบดา
ลัมโบราลปีซัมยอดเทว
ปาราพานิวะ
วันดานาสารวาจุนดาวาสกาตุนดา
วากตุน
วากสุนดาเสวนาสาสาวานา
ท่องมอง
บาตาเฮทนาราจันจะจีบาไวเฮ ตันจะ
เอเดวะ
ลีลาชาเดเซสุนดานาเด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 
เนี่ยเขาพยายามสวดอารตีเพราะว่าพยายามให้เขาสวดมนต์ทุกๆคืนนะครับ แล้วก็บทเชดุลลาเชดุลลาดูจะ
ดาวจูอายูซาจูจู
ยังไม่ได้ <laughs> เขาสวดบทพระศิวะได้ลาวทวตรีอ่ะ
ปู ราวทาวตีวิคาราบัมมานีมาราวิเชกันทากาลาติเมจิวาลาลาวัญญาสุนดามาสเตอร์กีวาลาเจจุนิยาเจนิโรวาเฮปจจุลา
เตจุนิยาเจ ราเฮจุลจุลา
ลาเจเดวเจเดวเจชุยชังกาลาโฮสวามิชังกาลาอาลาติโอวาลูอาลาติโอวากุสการปุรการามเจเดวเจเด
กัดพูระเการาโพราได้ไหมตอนสองยังไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นบทพระศิวะไปละไปอ้าวขอบคุณสุดท้ายขอบคุณทุกท่านที่ติดตามยังไงบ้างคะ
ขอบคุณพวกพี่นะคะที่ติดตามหนูค่ะ
แล้วก็ช่วยสนับสนุนด้วยวันนี้
ใช่ค่ะ
ติดตามน้ำพริกได้ที่ไหน
ช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดค่ะ
ก็มีใน channel YouTube ช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดใช่ไหมคะแล้วก็ในเพจ Facebook ก็ช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดเช่นกันกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะกด Subscribe หนูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ กดไลค์ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำพริกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ปิ ง
<laughs> เยอะจริงๆ
บ๊ายบาย ติ๊งติ๊ง
หลังจากที่น้องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดของเรานะคะได้ไปขายปังกรอบที่ประตูเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
เสร็จแล้วก็ไลฟ์สดด้วย
ใช่ค่ะ
ตะกี้ป้ามานั่งคำนวณดูนะตอนที่หนูไปขายที่กะประตูเชียงใหม่ขายได้ประมาณเท่าไหร่10 กว่าถุง
ใช่ค่ะ
ได้ประมาณ300 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้ประมาณ
ใช่ค่ะ
500หักค่าส่งประมาณ200นะคะ ก็เหลือ300แสดงว่ายอดขายขนมปังกรอบหนูเนี่ย600 บาท
ใช่ค่ะ
อยากรู้มากเลยตอนนี้มันเหลือแค่ต้นทุน
600 บาทนะคะ
600 บาทคราวนี้เหลือต้นทุนว่าของแม่เนี่ยต้นทุนที่ทำไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจใช่ไหมคะเนื้อขนมปังต่างๆเท่าไหร่คราวนี้ก็จะดูว่าจะได้หรือยัง
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะหนูเก็บเงินต่อก็ได้ค่ะ
อยากรู้ไหมคะ
อยากค่ะ
และใครจะบอกเราได้คะ
แม่ค่ะ
จริงเหรอ ไปถามแม่ดิไป ไปถามแม่ก่อนสิ
แม่จ๋าแม่จะหาค่าหนูไปเท่าไหร่คะ
ค่าอะไรเอ่ย
ตอนนี้คำนวณมาแล้วว่าขายได้เท่าไหร่นะ
5ค่ะ
600 บาท
ใช่ค่ะ
ขาดต้นทุนค่าส่งหักแล้วเหลือ 600คราวนี้ต้นทุนแพ็กเกจกับขนมปังนี่เท่าไหร่
600 เหรอคะ ต้นทุนแพ็กเกจขนมปังเอา300ก็พอ
300ก็พอแสดงว่าพอไหม600ลด300
เหลือเท่าไหร่
เหลืออะไร
4
ว้าย ใช่เหรอ
เหลือเท่าไหร่คะมีอยู่6ใช่ไหมหักออกไป 3เหลือเท่าไหร่
6ลบ 3 อ่ะ
3ค่ะ
เหลือ300ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ว
นาฬิกาหนูว่า 300ป่ะ
นาฬิกาหนูเท่าไหร่
ค่ะ
แสดงว่าได้ไหม
300ไหมลูก
ได้อยู่มั้งคะ
เอ้า
ไม่มั่นใจเหรอลูก
ไม่มั่นใจค่ะ
เพราะอะไรอ่ะนาฬิกามันแพงกว่านั้นเหรอคะ
ต้องแค่คิดว่าตัวเองจะไม่ได้นะ
กลัวจะเสียใจเหรอ
จริงเหรอลูก
เป็นไรน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
ทำไมล่ะลูกอยากได้ไหมคะ
ไงคะ แม่
<laughs> ดีใจไหมเนี่ย
ดีใจค่ะ
อันไหนโชว์สิ
ได้แล้วเหรอ
ค่ะ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
อันนี้เล่าให้ฟังจริงๆป้าเนี่ย สั่งซื้อให้ตั้งแต่บอกวันที่หนูบอกว่าหนูอยากได้แล้ว
นะคะ
แต่ป้าคุยกับแม่บอกว่าเอ้าถ้าวันไหนเขาแบบเป็นคนที่มาถึงก็อยากได้อะไรก็อยากได้แล้วเราก็ซื้อให้ง่ายๆอย่างนี้มันก็ไม่เห็นค่าของเงินสิอย่างนั้นต้องไปหาเงินก่อนดีกว่าจริงๆป้าซื้อมาลองอะไรให้หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะ
หนู
ดีใจไหม
ค่ะหนูไม่รู้ว่าคืออะไรแต่หนูไม่กล้าเปิดออกค่ะ
ถ้าเปิดออกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ
หนู
ดีใจไหมเนี่ย
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ต้องขอบคุณใครมั่ง
ไหนดีใจแค่นั้นเองเหรอคะ
ดีใจมากที่สุดเลยค่ะ
ต้องขอบคุณใครมั่งเนี่ย
ขอบคุณนะคะม้าขอบคุณนะคะแม่
ไม่ใช่ขอบคุณคนที่ช่วยสนับสนุนคอยมาซื้อขนมปังเห็นความน่ารักของหนูด้วย
ขอบคุณที่มาซื้อขนมนะคะ
ตอนนี้หนูได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ไหนดูซิ เป็นนาฬิกาจากจีน <laughs> ของเด็ก300กว่าบาทที่ Shopee อุ้ย
อะไรต่อคะ
อืม
ก็ตรงไหนอะคะ
เนี่ยนี่เวลา
กี่โมงแล้วลูกอ้าว
มีไอ้เบอร์โทรค่ะ
เครื่องคิดเลขด้วย
ว่ามีทุกอย่างเลยถ่ายรูปก็ได้
แค่นี้พอไหมสำหรับเด็ก
พอไหมคะ
พอค่ะนี่ค่ะ
เย้ ต่างกับตะกี้เลยนะตะกี้
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะหนูเก็บเงินต่อก็ได้ค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
ที่ทำบากจิ๋วค่ะ
ไหนดูสิ
มันหาเงินอย่างเงี้ยดีไหม
ดีค่ะ
เห็นค่าของมันไหมคะ
เห็นค่ะ
เมื่อกี้
ว่ากว่าจะได้นาฬิกาเป็นไง
ถ้าแม่บอกหักไป300ปุ๊บหนูทำไมทำหน้าแบบเสียใจล่ะคะลูก
เพราะว่าหนูคิดว่า เพื่อนชอบล้อเล่นหนูว่ามันแพงค่ะ
เขาอะคิดว่าเงิน300เนี่ยซื้อนาฬิกานี้ไม่ได้เพราะเพื่อนบอกว่ามันแพง
แพงก็มีแต่เราจำเป็นต้องใช้แพงขนาดนั้นไหม
ไม่ค่ะแม่
สำหรับป้านี่คือแบบว่าใช้ของให้มันประหยัดแล้วก็สมวัยของหนู
ค่ะ
ดีใจไหมคะเนี่ย
ดีใจค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่คอยสนับสนุนน้องค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำพริกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ติ ง
โอ้เยอะ